สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนา วานรนะคะ มื้อนี้ย่างลบไปลบมา ก็เลยมา มาเจอกับบ่อกบพี่น้อง ก็เลยบอก โอ้ ลองเฮ็ดคลิปจักคลิปหนึ่งอะค่ะ อันนี้บ่อ บ่อแรกนี่เป็นบ่อกบ บ่อกบอายุประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะคะ ยังไม่ถึงสองเดือนนะคะ ในนี้บ่อนี้นะคะ เอาแยงอ้อมพี่น้อง เอาแยงอ้อมเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า ข้างบนก็มุงด้วยสแลมนะคะ มุงด้วยกันแสงนะคะ สีดำ ป้องกันนก นกมันก็ชอบมากินลูกกบเลยพี่น้อง นะคะ ยาวก็ประมาณ สี่ห้าเมตรนะคะ แบ่ง แบ่งเป็นสอง สองบ่อนะคะ แบ่งเป็นสองบ่อ เลี้ยงกบสองรุ่นนะคะ เลี้ยงกบสองรุ่น รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สอง เลี้ยงกบบ่อนี้ประมาณ ห้าร้อยตัว เออ ห้าร้อยตัวพี่น้อง นี่มันก็อยู่แบบนี้แหละนะคะ เฮ็ดบ่อน้อยๆนะคะ ขุดบ่หลายนะคะ น้ำบ่เพียงหน้าแข้งดอกนะคะ น้ำบ่เพียงหน้าแข้ง เอาเลิกหลายมันขี้คร้าน ขี้คร้านสระนะคะ อันนี้กบอายุประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ยังไม่ถึงเดือนครึ่ง แต่สามารถจับไข่ได้แล้วนะคะ ถ้าตัวขนาดนี้ก็จะประมาณกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าตัวใหญ่กว่านี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ ที่พ่อกับแม่ขายนะคะ มีน้ำให้มันจะลงเดี๋ยวมันก็สามารถอยู่นะคะ เบิ้งพี่น้อง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ขออนุญาตเข้าไปดูใกล้ๆใกล้ๆ นี่สามารถจับขายได้แล้วนะคะ สามารถจับขายได้แล้วค่ะ นี่เราก็มี เอ่อ เขาเรียกที่ให้มันอยู่นะคะ กบนี่ต้องมีที่ให้มันอยู่นะคะ นี่นะ แล้วก็พื้นดินเนี่ย อย่าให้มันแห้งหลายนะคะ ให้มันแห้งแบบชุ่มๆ อ่า กบมันจะมักนะ เอ๊ะ มัน เอ้ย เดี๋ยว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  ขอดูกบในนี้หน่อย พี่น้อง ป๊าด นะคะ ห้าร้อยตัวนะคะห้าร้อยตัวเด้อ ลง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  ทับกบซะเนาะ นะคะ นี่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  นี่ ตรง เขาห้องยังวะ อิฐบล็อกอะนะคะตรงอิฐบล็อกก็จะมีมันก็เข้าไปอยู่นะคะ ขายได้แล้วนะคะเนี่ยกิโลละร้อยห้าสิบเด้อ พี่น้อง เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมได้นะคะกบเนี่ย นี่ โอ้ยมันบ่ย่านฮอตเฮาเด้อ ดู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  เอ้า <laughs> โอ้ย เบิ่งพี่น้องอันนี้กบประมาณเดือน เดือนกว่าๆนะคะ จับขายได้ เป็นรายได้ เป็นรายได้ดีเลยนะคะ กบ นะคะวันนี้เรามาเบิ่ง เอ่อ กบสองเดือนนะคะกบสองเดือนอันนี้เลี้ยงก่อน ประมาณ เอ่อ ประมาณ สองสองเดือนนะคะสองเดือนกบสองเดือน ขอดูกบสองเดือนหน่อยพี่น้องมันสิเบิดแล้วนะคะจับขายคู่มือค่ะ นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน มันเริ่มบ่มีแล้วนะคะกบสอง โลละร้อยยี่สิบนะพอพอพ่อขายนะคะ อ่าเดี๋ยวขอดูหน่อยเนาะ นี่ค่ะกบสองเดือน พี่น้อง ตัวใหญ่มากนะคะ อันนี้ประมาณห้าหกตัวได้ได้กิโลนะคะ ห้าหกตัวได้กิโลนะคะ โอ้โห เดี๋ยวทับหัวกบ โอ้ยหนัก แผ่นอันนี้ก็หนัก ทำเป็นอาชีพเสริมได้นะคะพี่น้องค่ะ ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะคะพื้นที่แค่นี้เอง แบ่งออกเป็น สองล็อกนะคะ เลี้ยงกบรุ่นแรก สามร้อยตัวนะคะอันนี้เป็นสามร้อยตัวเด้อ นะคะ นี่ยังขายบ่เบิดเลยนะคะเนี่ย พระเจ้าก็มาเอาคู่มือ ชาวบ้านเขาเจ้า ใดชอบกบเขาเจ้าก็มาเอานะคะ บางคนก็มักโตน้อยบางคนก็มักโตใหญ่ นะคะ เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมนะคะ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ อันนี้ เดือนกว่าๆนะคะเราก็จับขายได้นะคะ เวลามันเข้าไปอยู่ในไอ้ บ่อข้างใน โอ้ยมันบ่ย่าน ยังเลยนะเนี่ย <laughs> พี่น้องคะ พี่น้อง
ย่าน
นะคะ
ว้าวเป็นไงปานนี้วะนาย
พ่อเอ้ยพ่อ นะคะ
ติ่งมันไหน
กิโลกรัมละร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใครสนใจก็ มาได้นะคะ มันบ่ยานใส่ใส่พื้นที่เลี้ยงหน่อยนะคะ ใส่เวลาเลี้ยง เดือนกว่าๆเขาก็ได้กบน้อยไปกิน กบ ถ้าตัวขนาดนี้นะคะ ก็ประมาณร้อยห้าสิบบาท ถ้าสองเดือนขึ้นไปก็ร้อยยี่สิบบาท พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ